Yeah, non alright, yeah. ผมไม่ได้ทำเพื่อหวังรายได้อะผมทำจาก feel และทำใจผมยังทำเหมือนเดิมไงอะ Yeah, เอ ฉันไม่ได้รักเธอตลอดไปหรอกแต่จะรักเธอไปแสนนานทุกๆวันทำงานทำการไต่ตองเขียนเพลงในค่ำคืนรัตติกาลและเธอคือคนเดียวที่ใจฉันต้องการไม่ได้อยู่ที่นามสกุลหรือนามทุกๆวันฉันยังคงพยายามทำตามฝันของเราขอโทษที่ผมสูบกัญชาชอบเมาขอบคุณนะที่ไม่จากไปไหนยังอยู่กับเราแม้ไม่ได้เป็นอย่างคนอื่นเขา ไม่ได้นอนก่อนทุกคืนแต่ยังไงผมจะไปหาเธอไม่สำคัญจะกลางวันกลางคืนคิดถึงพันนานาทุกคืนมันก็เหมือนก่อนไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกไม่ขออะไรมากขอแค่กอดทุกวันฉันเหนื่อยจังอยากจะบอกฉันชอบใช้ชีวิตเธอก็รู้ไม่ใช่ห้องกระดาษคำตอบข้อสอบฉันชอบเธอตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เธออาจดูเปลี่ยนจากคนอื่นแต่สำหรับฉันเธอไม่เคยเปลี่ยนสักนิดเลยฉันแค่แค่เธอคนเดียวอย่างอื่นฉันไม่แคร์เลยขอบคุณนะที่ยังอยู่กับชายที่เชยที่ห่วยผมเป็นนักแรปไม่ใช่นักแข่งชิงถ้วยอะไรที่ผมไม่เคยกลัวหรอกขอแค่มีคุณอยู่ด้วยเป็นนักแรปบ้านๆไม่ได้โด่งดังไม่ได้มีตังเต็มถังมีแค่บทเพลงความในใจที่อยากให้เธอได้ยินได้ฟังของทุกสิ่งของเธอฉันยังเก็บมันคิดถึงจังคิดถึงทุกวันแม้จะเป็นยังไงฉันพร้อมฝ่าฟันขอบคุณนะเธอที่ยังอยู่ข้างกันแม้สี่ปีจะเป็นยังไงฉันก็เหมือนเดิมอยู่ดีนะคนดีไม่มีใครเหมือนเธอสักนิดเลยฉันไม่ต้องการหาใครมาแทนที่ฉันชอบลุยชีวิตและฉันไม่ชอบติดหนี้จะเป็นยังไงก็ยังคงรักเธอเหมือนเดิมอยู่ดีไม่ต้องการอะไรมากมายขอแค่มีเธออยู่ในข้างเคียงกายขอบคุณนะเธอที่ทำให้ฉันหายเศร้าไม่เดียวดายขอบคุณนะเธอที่ยังคงอยู่กับฉันยังอยู่ข้างกายแม้จะเป็นยังไงฉันยังคงทำต่อไปแม้แค่คิดยังไงฉันไม่เคยอายและฉันยังคงเขียนมันไปจนวันตายและฉันเขียนมันออกมาจากจิตวิญญาณและฉันไม่แคร์คำวิจารณ์ก็ยังมีเธอเหมือนเดิมที่เป็นบันดลบันดาลยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันได้ทำต่อไปและฉันไม่แคร์ใครหรอกฉันฉันไม่แคร์ใครไม่ใครจะพูดเหี้ยอะไรยังไงก็พูดกันไปและฉันเหมือนเดิมและฉันยังคงเขียนและฉันยังแต่งไป โยก็เอาความรู้สึกออกมาพูดผ่านไมค์เช็ค